นอกจากนี้ครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการลงพื้นที่เช่นเดียวกันครับในการติดตามเตรียมความพร้อมในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาครับ เมื่อวันนี้นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาในการติดตามการเตรียมความพร้อมมรสุมภาคใต้และเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาพร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงการเตรียมความพร้อมของศูนย์ปภ.เขต 12 สงขลาและมอบนโยบายแนวทางในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาและได้เน้นย้ำการสนับสนุนเครื่องจักรกลบุคลากรให้มีความพร้อมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของจังหวัดรวมถึงได้มีการเน้นย้ำเรื่องของการออกประกาศแจ้งเตือนและการจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ข้อมูลทั้ง 5 จังหวัดตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งจากการลงพื้นที่นะครับก็พบว่าสถานการณ์น้ำในบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วประชาชนก็ได้รับความช่วยเหลือยืนยันว่าทุกหน่วยงานพร้อมทำงานและก็เร่งให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทั้งเรื่องของแหล่งพักพิงอาหารน้ำดื่มและการปฐมพยาบาลโดยเฉพาะนะครับได้มีการเน้นย้ำให้ผู้นำในพื้นที่ได้มีการเฝ้าระวังและเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ยังคงตกค้างและได้รับความเดือดร้อนอย่างรวดเร็วครับ
สถานการณ์เท่าที่ผมผ่านมา2วันนี้ที่ผ่านมา2จังหวัด ระดับน้ำก็เริ่มลดลงก็ดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าระดับน้ำนี่ลงมาเยอะ แล้วพี่น้องประชาชนนี่ ก็ใจดี คืออุ่นใจเพราะว่า ทางพี่น้องข้าราชการทั้ง3จังหวัดให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผมมาหลายจังหวัดพี่น้องประชาชนก็ฝากกราบขอบพระคุณ ท่านนายกว่าได้ให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับบริการจาก ข้าราชการในจังหวัดสุดยอด ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านครับว่าอุ่นใจได้ที่ไป ประสบมา 2-3 วันนี้พี่น้องประชาชนประทับใจครับในการให้บริการ แล้วก็ฝากถึงพี่น้องทางสื่อมวลชนก็ช่วยประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชน แต่ท่านนายกมาเมื่อวาน ฝาก เรื่องหนึ่งในเรื่องการเตือนภัย เรื่องนี้พวกเราคงต้องไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเตือนภัย ครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาได้ดำเนินติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ที่มีความต้องการแล้วและเตรียมความพร้อมสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมอุปกรณ์ให้แก่ 5 จังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบเป็นการเบื้องต้นแล้วจำนวน 422 รายการค่ะทั้งเครื่องสูบน้ำค่ะและรถบรรทุกติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกลรถบรรทุกชุดสูบน้ำชุดน้ำท่วมน้ำขังรถผลิตน้ำดื่มรถบรรทุกลากเรือยนต์กู้ภัยเคลื่อนที่เร็วรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยรถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมอุปกรณ์รถบรรทุกลากเรือกู้ภัยพร้อมอุปกรณ์และอื่นๆตามความต้องการของแต่ละพื้นที่พร้อมยืนยันนะคะมีความพร้อมทั้งอุปกรณ์เครื่องจักรกลและบุคลากรในการออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนค่ะ